กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PHETSWIP TV นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้นะเรามี lucky draw มาใหม่นะฮะซึ่งเป็นปืนไทยนั่นเองนะฮะไทย The Hunter หรือเป็นปืนไทยปีศาจนั่นเองนะเขาบอกว่าปืนนี้นะฮะเป็นปืนที่แอบ buff ขึ้นมาแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรู้นะว่าเป็นปืน buff ก่อนซีซั่นหน้าซะอีกนะฮะทุกคนซึ่ง patch หน้านะฮะปืนที่จะ buff ก็จะเป็น MSMC กับปืนไทยนะที่ผมพอรู้คร่าวๆนะฮะแต่ต้องบอกว่าทีมงานแอบ buff ปืนไทยมาก่อนนะครับสำหรับใครที่มีก็จะอาจจะรู้ตัวไปแล้วเพราะว่าปืนไทยนี่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะเป็นไทยที่มีความสวยงามนะทุกคนเวลายิงก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นควันสีแดงนะพูดแล้วทุกคนคงไม่เข้าใจนะฮะขั้นแรกก่อนที่เราจะรีวิวนะฮะเราต้องไปหมุนปืนกันก่อนเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ นะครับ ตอนนี้ยอดคนดูก็จะ100แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่คิดว่าผมได้เร็วนะครับช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะทำการสุ่มแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ผมหมุนไปได้รอบนึงนะครับก็คือได้เป็นท่าตัวละครตัวนี้ไปนะครับได้ไปแล้วฮะเป็นท่าเต้นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะหมุนต่อเลยนะ โอ้โห ก็คือม่วงม่วงทั้งวงมึงให้กูเชแท็กโอ้ DLQ33 มาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเขาบอกว่าต้นเกมถ้าของเกลือออกก่อนเราจะได้ของดีเร็วๆนะครับ ไปต่อเกลือเกลือเปิดต้องมาแล้ว <laughs> แม่งไม่พ้นแม่งไม่พ้นหมอกระดานช่องท้ายร้อยเปอร์โอ้ยแต่ละคน อยากได้อะไรให้กดตรงนั้นกติกาของเรานะครับถ้าแตกเราจะหยุดหมุนทันทีนะครับถ้าแตกเราจะหยุดหมุนทันที เฮ้ยดูดิโอ้แม่งมันคือแบบ ทุกคนดูทุกคนเห็นการหมุนของมันวะเห็นการ สวิงของระบบปะ คือแม่งไม่ได้เข้าตรงปืนทองเลยเว้ยคือแม่งอยู่อย่างเงี้ยปัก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 กูถามจริงมึงเว้นทำไมตรงเนี้ยมึงเว้นทำไม เนี่ยมึงมา <laughs> มันมาอย่างนี้มันมาอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะเหลือประมาณ2ช่องสุดท้ายอะผมว่านะเอฟเฟกต์ระยะยิงเด็ดจริงเอฟเฟกต์สวยนะอ๋อต้องกดกระเป๋าใช่เหรออ๋อต้องกดกระเป๋า มันเป็น trick มันเป็น trick นะครับ อุ้ย เฮ้ยหมุนรัวนะเฮ้ยหมุนรัว เพสวิปนุบ การซื้อล่มเหลว What ค้างไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไร คือเมื่อกี้ผมได้อะไรเมื่อกี้ผมได้กระเป๋าเหรอ คือเมื่อกี้ผมได้กระเป๋าเหรอ การซื้อล้มเหลวมันมีแบบซื้อแฮกด้วยเหรอ ผมลองกดซื้อปืนแม่งเลยดิ ได้ไหมล้วนเฉยล้วนได้กระเป๋า คือเมื่อกี้มันเป็นการล้วนที่เรากดท่องอะไรปุ๊บมันก็จะได้นั่นเลยอะ ทำไมมันไม่ล้วนใส่ปืนวะ ทำไมมันไม่ล้วนใส่กับปืนวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามันลวนอีกรอบนะครับเราจะพึ่งดวงให้มันลวนอีกสักครู่นะวันน้องน้ำลาเกลือไข่เกลือเติมเกม ล้วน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 ใส่ปืน อ้อกูว่า ไม่มีพลาด ยังไงก็ไม่มีพลาด ดูทรงแล้วเหมากระดานอีกแน่นอน อ๋อตามสูตร ตามสูตร ตามสูตรเป๊ะ ถ้าได้ปืน ไม่เอาตัวละคร ถ้าได้ปืนไม่เอาตัวละคร ถ้าได้ปืนไม่เอาตัวละครนะ <laughs> แววแววมา อ๋อ ใครบอกต้นไรว่ายัดแม่บอกว่าได้ปืนท้ายวง <laughs> ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำโอ้ อะหมดก็หมด หมดกระดานก็หมด เป็นเพราะไอ้ตัวเกลือตัวนี้นะฮะ เป็นเพราะไอ้เกลือตัวนี้นะ แล้วเราก็เหมากระดานนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาลุ้นด้วยกันนะครับ เอาละครับทุกคนต้องบอกตอนนี้นะฮะเราสุ่มมาเจอโหมด Search and Destroy ฮะหรือโหมดวางบอมนั่นเองนะฮะเราสุ่มเจอด่าน Crossfire ซึ่งเป็นด่านที่เล่นระยะนิดหน่อยนะฮะเรามาดูกันนะฮะว่าปืน Type Body นะฮะหรือเป็นปืนไทของรัตติกาลแห่งค้างคาวนะทุกคนเรามาดูนะว่าปืนนี้มันจะสามารถเล่นด่านยาวๆได้หรือเปล่า ผมจะรีวิวดูนะรีวิวแบบสดๆนั่นเองนะทุกคนอุ้ยตรงกลางมี snipe อุ้ยเยอะนะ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 ฝั่งขวารู้สึกเหมือนจะด้านขวาเยอะนะทุกคน ตัดสินใจที่เข้ามาอยู่ใน site อุ้ยโอ้โห ขึ้นไม้ เกือบตายนะเมื่อสักครู่ โอ้มีคนดันเกิดนะฮะ อ๋อตอนนี้ทีมผมโดนคิวไป1คิวแล้วนะทุกคน ขอโฟกัสที่ด้านหลังแป๊บนึงปาที่ไม้ดักตัวไว้อ๋ออ้อมเกิด โอ้เกือบตายนะเมื่อกี้เกือบตายนะต้องบอกว่าปืนผมนี่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะ อุ้ย โอ้ฟาโลฟาโล เรียบร้อยเก็บไป1คิวหลบๆคนนอน อุ้ยเหลือตัวเดียว ผมต้องทำการเทคโอเวอร์ฮะ เรียบร้อยครับเป็นไงฮะต้องบอกว่าระยะไกลนะฮะเมื่อสักครู่เป็นถึงขั้นแบบถ้าไม่ใช่ระยะกลางนะฮะเป็นถึงขั้นระยะไกลนะทุกคนแต่ปืนไทยทำสามารถยิงได้นิ่งมากๆนะทุกคนปืนนี้จะนิ่งมากสำหรับการวัด1-1นี้ผมบอกเลยว่าปืนนี้เหมาะสุดๆนะครับทุกคนยิ่ง patch หน้านะ buff เรื่อง damage เข้ามาและ buff ความนิ่งนะทุกคนสังเกตนะครับเวลายิงตอนนี้มันยังแอบส่ายนิดหน่อยนะ เห็นไหมมันแอบส่ายนิดหน่อยแต่ปืนค่อน ข้างที่ buff ขึ้นมาแล้วนะฮะ buff ความเสถียรขึ้นมานิดหน่อยนะทุกคน ต้องรอ up season หน้ารับรองนะครับปืนนี้นี่สุดจัดแน่นอนครับ สำหรับใครที่เป็นสาย AR ผมบอกเลยว่าเหมาะสุดๆและที่สำคัญครับกรอบของวงล้อนี่นะฮะมีวับด้วยนะมีความวิ่งวับด้วยนะ หาต้นไม้ดักไว้ก่อน มันเล่นลิ้น สวย เกือบตายทุกคนดูดิ เกือบตายนะเมื่อกี้ สไนหรือเปล่า
Reloading.
ไม่น่ารักครับเปล่า อุ้ย เกือบตาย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 ไม่ใช่ผมนะเขานะเอ้ย
Reloading. Cover me.
ไงอ่ะปืนผมนิ่งนะปืนผมนิ่งนะ เดี๋ยวผมจะยิงแล้วให้ดูเอฟเฟกต์นะ รู้สึกเหมือนเขาจะอยู่ตรงนี้ เป็นไงฮะ ดูครับ ตายไปไกลเป็นควันสีชมพูหรือสีแดงนั่นเองต้องบอกว่าสวยสุดๆนะฮะและปืนนะฮะตรงที่กระบอกปืนนะฮะมีลายแดงนะฮะวิ่งไปวิ่งมา skin นี้ต้องบอกว่าเป็น skin ที่สวยสุดๆยิ่งกว่า skin ดอกกุหลาบนะฮะ แต่กุหลาบทั้งคู่ดอกกุหลาบสีแดงฮะและดูที่ปลายกระบอกปืนนะฮะ เนี่ยมีแสงสีแดงนะสังเกตว่ามีแสงสีแดงนะปลายกระบอกปืนนะทุกคน อย่างสวยนะ ผมไม่รู้สถานการณ์ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะต้องเล่นช้าๆนะถ้าเราไม่รู้ว่าด้านในบีจะเป็นไงนะ ตอนนี้ผมเก็บไปที่4 kill แล้วทุกคน โฟกัสนะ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 ตึงนะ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 ใครยิงอะไรวะ ปาที่ไม้ดักไว้เหมือนเดิม ปาตัวฟรีดักไว้เผื่อมีใครมาปาระเบิดแล้วจะได้ฆ่าตัวตายเนี่ย ท่านแน่ เฮ้ยชั้นสองมี อุ้ยโอ้โดนลัดอะครับ สวย โอเคครับ แตกนะเฮ้ยชั้นสองมี รู้สึกเหมือนชั้นสองเกิดเราจะมาแล้วนะ แตกหนึ่ง แตกสองเลยหรือเปล่า ยังนะ เห็นละ
Changing mag.
เป็นตัวสุดท้ายนะของฝั่งเขาชั้นสอง ยังไงเป็นผมนิ่ง ถ้าออกมานี่แตกนะ
Reloading.
แตกนะ เรียบร้อยฮะได้ assist ไปนะทุกคน ปืนนี้เป็นปืนที่นิ่งและยิงสู้ได้ทุกระยะนะครับไม่ต้องคุมปืนมากยิ่ง patch หน้าเป็นปืนที่ปรับความเสถียรและปรับ damage ปรับกระสุนขึ้นมาอีกนะปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างที่โกงเลย มันคล้ายๆจะเหมือนซีซั่น1ซีซั่น2ครับปืนไทยเป็นปืนที่สามารถสู้ได้ทุกปืนทุกคนแต่ด้วยเนื่องที่แบบ up ขึ้นมาซีซั่น3ซีซั่น4ปืนไทยนี่จะเริ่มเล่นไม่ได้ละและทีมงานเลยเห็นความสำคัญของปืนไทยเลยทุกคนทีมงานเลย buff ต้องบอกว่า buff MSMC ตำนานปืนที่น่าใช้นะฮะเป็นปืนไทยแล้ว MSMC นะ MSMC ก็โดน buff ขึ้นมาอีกนะทุกคน คือต้องบอกว่าโกงฝุดๆนะฮะฝุดๆไปเลยนะจังหวะนี้นะแล้วผมก็จับไทยมาจังหวะนี้ สำหรับใครที่ไม่รู้นะต้องบอกว่าไทยมันแอบโดน buff ขึ้นมาแล้วตอนนี้นะยังไม่คือเขาไม่อยากให้รอซีซั่นหน้าทีมงานนะ คือแบบอ่ะถ้าคุณเติมเราก็จะให้ไงอ่ะเอาไปก่อนละกัน
Let's go this way.
ไม่ต้องรอซีซั่นหน้า
Never mind.
ตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ เรียบร้อยฮะ เก็บไป 4-0 ติดๆกับปืนไทยของเรานั่นเองนะทุกคน ฝั่งนู้นค่อนข้างที่จะตึงนะ ไปเพื่อนๆเรารู้ว่าพวกเพื่อนๆที่ทำได้แน่นอนนะ เราจะปิดสกอร์ด้วยที่ 5-0 เลยหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใครคิดว่าจบที่ 5-0 กดไลค์นะทุกคน ผมจะได้รู้นะว่ามีคนคิดเหมือนผมตอนช่วง4 win นะฮะ อย่าหลอกตัวเองนะอย่าหลอกตัวเองนะทุกคนใครคิดว่าชนะช่วยกันกดไลค์นะ ดูดิฮะ เป็นปืนวัดนะฮะ จนเขาไม่กล้าโผล่ ดูดิครับเป็นปืนที่แบบวัดสู้ได้อะ ดูมีดักนะฝั่งนี้มีดักนะ นี่ไงมุกเดิมๆ เกือบแตกนะเกือบแตกนะเกือบแตกนะ แตกนะโอ้ต้องบอกโกงสุดๆนะครับปืนนี้นะ โกงสุดๆเฮ้ยอ๋อสุดยอดนะฮะ เป็นปืนรัตติกาลแห่งค้างคาวนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปหมุนวงล้อกันนะครับปืนนี้เป็นปืนที่นิ่งมากและสามารถยิงแฮกด้วยความที่ผมใส่ของแต่งด้วยหัวกระสุนกิ๊บตรงแม่งเสริมนะต้องบอกว่าโกงสุดๆนะครับทุกคน ดูช็อตนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะเพชรสมิธเปิด scope มาจังหวะนี้ลูดมา1 2 3แล้วตามด้วยชุดที่4 5นะฮะเป็นไงฮะโคตรโหดนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปืนไทยเนี่ยฮะเป็น Assault Rifle ที่เหมาะกับการวัด หรือเปิดก่อนเท่านั้นนะฮะหรือยืนตำแหน่งที่เหมาะกับการ1-1ฮะหรือยืนในจุดที่สำคัญฮะ แต่ถ้าว่าปืนนี้นะฮะเป็นปืนที่มีความนิ่งสูงนะฮะแต่เรื่อง fire rate นะฮะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะฮะเป็นปืนไทยนะฮะเป็นปืนไทยที่ fire rate ช้านะทุกคนเข้าใจไหมคือถ้าเทียบกับปืนนี้นะผมแนะนำให้ขยับไปใช้ BK นะฮะแต่ปืนนี้ต้องบอกว่ามันเป็น effect skin ที่สวยมากนะเวลายิงตายปุ๊บศัตรูก็จะมีเป็นควันสีแดงนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบความเซ็กซี่ของตัวละครนี้แล้วก็ปืนไทยด้วยความที่เป็นปืนนิ่ง patch หน้านะต้องบอกว่า patch หน้านะทำการ buff เพิ่มเลยทุกคนย้ำนะ buff เพิ่มปืนนี้นิ่งแน่นอนนะฮะและเรื่องความ damage ของมันอาจจะ buff เพิ่มขึ้นมานะสำหรับใครที่ต้องการมีไว้เผื่อ patch หน้าสามารถลุ้นได้ที่วงล้อนะครับใช้ไปทั้งหมด 12,200 CP นะสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้ปืนไทยนี่นะครับอย่างไรอย่าลืมไปหมุนกันนะผมบอกเลยว่าของม่วง ต้องบอกว่าของม่วงเกือบทั้งวงล้อแล้วทุกคนมีแค่แบบ อะไรนะ DLQ 33คาร์ดฟ้าหรือคาร์ดแรแค่กระบอกเดียวทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ไปครอบครองก็อย่าลืมไปจัดการนะฮะหรือหมุนให้ครบนั่นเองนะทุกคนส่วนของแต่งนะฮะง่ายๆนะฮะมีแค่หัวกระสุนคลิปตรงแม็กเสริมฮะที่ใช้ใน patch season หน้านะสำหรับใครที่อยากได้นะก็อย่าลืมไปหมุนกันนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะฮะอ๋อที่สำคัญนะฮะใครที่ชอบการเติมนะและที่ใครต้องการหมุนนะครับไม่รู้ว่าจะเติมยังไงฮะต้องบอกว่าตอนนี้นะเรามีโปรโมชั่นนะครับก็คือตู้บุญเติม X กับ AirPay นะคุณยิ่งเติมคุณก็ได้ตังค์คืนนะเราสามารถเอาไปเติมในรอบต่อไปได้อีกนะย้ำว่าไปเติมในรอบต่อไปได้อีกนะครับทุกคนขั้นตอนการเติมง่ายๆนะครับไปดูกันครับ
นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรามาที่แอป AirPay นะฮะให้เราเลือกไปที่โฆษณาด้านล่างนะครับเราจะเห็นเนี่ยครับเติมเงิน AirPay ลูกค้า AirPay เติมเงินผ่านตู้บุญเติมได้แล้วนะครับเราก็กดเข้าไปเลยทุกคน นี่ครับมันก็จะมีเงื่อนไขบอกนะครับทุกคนอย่างแรกนะฮะให้เราไปที่ตู้บุญเติมสาขาหรือที่ใกล้บ้านทุกคนนะครับและให้เราเลือกที่เติม wallet นะครับหรือซื้อบัตรรหัสบัตรนะครับทุกคนต่อไปครับให้กดยืนยันเติม wallet และซื้อรหัสบัตรนะครับทุกคนแล้วให้เลือกที่เติม wallet นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเติม AirPay นะครับแล้วก็เราก็กดเบอร์ AirPay ของเรานะครับให้เราเลือกเติมที่เบอร์ AirPay ที่เรายืนยันและสมัครไว้นะครับทุกคนและเราเลือกยอดตังค์ที่เราต้องการที่จะเติมเข้าแอป AirPay นะครับใครที่เติม180ก็เลือกไปที่180นะครับทุกคน และจะมีค่าบริการอยู่ที่20 บาทนะครับ มันจะเป็นราคาที่200พอดีให้เรากดยืนยันนะครับทุกคนเพียงแค่เท่านี้นะครับเราก็นำตังค์ที่เราเตรียมมานะครับหยอดเข้าตู้บุญเติมนะครับทุกคนและเราก็กดยืนยันอีกครั้งครับ เพียงแค่เท่านี้ครับเราก็ได้ตังค์อยู่ที่หน้า AirPay เรานะครับทุกคนครับสังเกตไหมครับว่าถ้าเราเติมเกมอยู่ในแอป AirPay นะฮะมันจะไม่มีนะครับ นี่ฮะไม่มีนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราไปที่ Google นะฮะ และเราพิมพ์คำว่าเติมเกมนะทุกคนนี่ครับเติมเกมและทุกคนจะเห็นคำว่าเติมเกมเว็บของ Garena อันแรกสุดนะครับต้องย้ำว่าอันแรกสุดนะครับ นี่ฮะกดเข้าไปเลย รอสักครู่นะฮะทุกคน นี่ครับก็จะมีโฆษณาเรากดออกไปนะฮะ ให้เราเลือกลงมาที่ Call of Duty Mobile Garena นะครับผม แล้วใครที่ล็อกอินผ่านเฟซหรือผ่าน Garena ก็ให้เลือกเป็นของตัวเองไปนะครับ ส่วนผมล็อกอินผ่าน Facebook นะฮะ กดดำเนินการต่อเลยนะทุกคน เพียงแค่เท่านี้นะฮะ แล้วให้เรามาเลือกที่ AirPay นะ ต้องบอกว่า AirPay โบนัส 10% และคืนเงินถึง 2% นะฮะ ให้เรากดเข้าไปครับ เราเลือก CP ที่เราต้องการเติมนะครับทุกคน สมมุติผมเลือกที่ 1,000 บาทนะครับ ทำการชำระเงินนะครับ มันก็จะเด้งให้เราไปเปิดแอปพลิเคชันของเรานะทุกคน นี่ฮะ เปิดมา แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตานี้นะครับ ถ้าเรามีตังใน AirPay นะครับผม เราก็สามารถชำระเงินได้เลยนะครับ ทั้งหมดราคา 1,000 บาท เราก็กดชำระเงินแค่เท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับ CP นะฮะ แถมยังได้เงินคืนอีกนะครับทุกคน ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะ อย่าลืมไปเติมกันนะครับทุกคน
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตู้ AirPay X กับบุญเติมนะต้องบอกว่าเติมไปก็ได้เงินคืนนะเติม 500 ก็ได้คืน 500 เติม 1,000 ก็ได้คืน 1,000 นะสำหรับสมาชิกแรกเริ่มนะหรือสมาชิกใหม่นั่นเองนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะใครอยากเห็นผม live stream สดๆนะสามารถตามไปติดตามชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะหรือช่อง Facebook PHETSWIP TV นะทุกคนสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย